สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผม GaMe นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเหตุผลที่ทำให้คนเกลียดน้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับเดี๋ยวผมเริ่มกับข้อแรกเลยนะครับผม ก็คือน้องมังกรทองนะครับ ไม่ว่าจะไปเล่นเกมไหนก็จะเบียวว่าเป็นราชานะครับและประเด็นนี้ก็คือน้องมังกรทองนะครับ ไม่ว่าจะไปเล่นเกมไหนก็ตามนะครับ คุณพ่อของน้องมังกรทองก็มักจะอวยว่าน้องมังกรทองเป็นราชาทุกเกมเลยนะครับ ที่น้องมังกรทองมาเล่นทำให้หลายคนเกลียดน้องมังกรทอง สำหรับข้อที่สองนะครับ น้องมังกรทองก็ไปหนึ่งหนึ่งแล้วก็อัดตัวนะครับ สำหรับประเด็นนี้นะครับ ก็ต่อเนื่องจากประเด็นแรกนะครับ หลายคนมองว่า หนึ่งหนึ่งยิงอัดตัวจะเป็นราชาได้ยังไงนะครับสำหรับราชาคือนะครับมานั่นแหละ <coughs> คือผมไม่ได้บอกนะครับ ว่าอัดตัวทาบกลางนะครับ แต่ที่ผมจะสื่อก็คือ อัดตัวใครก็ทำได้นะครับ แต่ว่ายิงหัวมันจะยากกว่านะครับ ถ้าเป็นราชาแต่อัดตัวมันก็เป็นราชาไม่ได้นะครับ เพราะว่ากับการจะเป็นราชาจริงๆแค่อัดตัวมันเป็นไม่ได้นะครับ ต่อไปนะครับผมข้อที่สามก็คือให้พี่แบกนะครับ หลายคนคงจะเห็นคลิปของน้องมังกรทองนะครับ ว่าวางคลิปนะครับไม่ได้การหนึ่งหนึ่งนะครับผมแต่เป็นการสองสองนะครับ ก็คือหลายคนนะครับคิดว่าน้องมังกรทองกลัวหนึ่งหนึ่งไม่ชนะ ก็เลยไปขอสองสองแล้วให้พี่แบกนะครับผมข้อที่สี่นะครับผมการใช้ข้อความที่สื่อไปทางเหยียดนะครับ โอเคครับสำหรับข้อนี้นะครับผม ในขณะที่ผมกำลังไปหาข้อมูลนะครับ ผมได้ไปเจอคลิปหนึ่งมา ที่เขียนข้อความไว้ประมาณว่าอยากโดนเจ็ดศูนย์ทักมาแพ้อย่าร้องไห้ไปฟ้องแม่นะ ซึ่งผมมองว่ามันออกไปทางเหยียด แต่ประเด็นนี้ทุกคนที่จะไงฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นข้อที่ห้านะครับผมขอรหัสเวลตันนะครับ คือคือคุณพ่อของน้องมังกรทองนะครับ ได้ทำคลิปออกมาว่ารหัสโดนแฮ็ก จึงออกมาขอรหัสเวลตัน ซึ่งน่าจะเป็นรหัส map Blox Fruits และหลายคนก็คิดว่าไม่รู้โดนแฮ็กจริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่หรือ <coughs> หรือเพียงแค่ขี้เกียจฟาร์มเลยต้องมาขอรหัสนะครับ ก็คือหลายคนคิดว่าเฮ้ยแบบขี้เกียจฟาร์มหรือเปล่า เห็นในคลิปก็แค่เวลร้อยกว่าสองร้อยสามร้อยแถวๆนั้น หรือขี้เกียจฟาร์มเลยมาขอรหัสประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่น่าจะโดนแฮ็กง่ายขนาดนั้นนะครับ ถ้าโดนแฮ็กจริงเหตุผลที่ทำให้โดนแฮ็กก็น่าจะเป็นการที่น้องมังกรทองบอกว่าตัวเองเป็นราชาทำให้เกิดความหมั่นไส้เลยโดนแฮ็กแต่ประเด็นนี้ตัวผมคิดว่าการที่ไปขอรหัสมันขาดความพยายามนะครับ ถึงจะโดนแฮ็กจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมรู้สึกมันขาดความพยายามในการเล่นเองนะครับ และน้องมังกรทองก็ทำให้ตัวเองโดนแฮ็กนะครับ คือแบบไปทำตัวเองอะครับ ก็คือไปไปบอกว่าตัวเองเป็นราชาแบบใครๆก็เขาไม่ชอบอะอยู่ดีแบบไปบอกว่าตัวเองเป็นราชาเกมนี้เกมนั้นเกมนู้นโอ้โห ต่อไปนะครับ ผมเป็นข้อที่หกก็คือลงคลิปบ่อยเกินไป และลงไปเรื่อยอะนะครับ ก็คือการที่ลงคลิปบ่อยและลงไปเรื่อยทำให้คนดูรู้สึกรำคาญจนกลายเป็นความเกลียดนะผมจะอธิบาย ก็คืออ่าสมมติว่าคลิปมันขึ้นฟีดมาใช่ไหมคลิปมันขึ้นฟีดแล้วก็ให้ดูไปตอนแรกก็ไม่รู้สึกอะไรพอหลังๆนี่มันเริ่มขึ้นฟีดขึ้นฟีดเลยเยอะๆเพราะว่าพวกน้องมังกรทองลงคลิปเยอะนะครับลงคลิปโอ้โหวันหนึ่งแบบลงหลายคลิปมากอะผมเห็นว่าโอ้โหกว่าจะเปลี่ยนเสื้อได้วันหนึ่ง <laughs> เห็นแต่เสื้อเดิมๆนะครับ คือแบบตอนแรกก็ไม่คิดอะไรหรอกพอลงเรื่อยๆจนเกิดความรำคาญจนกลายเป็นความเกลียดนะครับ จะแค่รู้สึกรำคาญจะเกลียดอ่ะเออ เจ็ดนะครับไว้ลูกของตัวเองเกินไปคือพ่อของน้องมังกรทองเนี่ยไว้ลูกของตัวเองเกินไปนะครับก็คือมันไว้ว่าตัวเองว่า ก็คือเหมือนกับการที่แบบอุ้ยอวยว่าอุ้ยน้องมังกรทองเริ่มเป็นราชา Free Fire ราชา Roblox ราชาฟีฟ่าราชานู่นราชานี่เอาไว้ไปทั่วแบบนั้นนะครับ ราชา จี ที เอ อะไรพวกอย่างคือแบบไม่ว่าน้องมังกรทองจะแบบไปเล่นเกมไหนก็จะเป็นราชานะครับนี่ผมเคยเห็นมา แล้วก็มันก็เหมือนกับเอ่อข้อที่ห้านะครับผมมันมันทำให้รู้สึกว่าน้องมังกรทองเนี่ยขาดความพยายาม นะครับรู้สึกว่าน้องมังกรทองขาดความพยายามนะครับ ก็คือไม่รู้ว่าโดนแฮ็กจริงหรือเปล่านะครับผมมันทำให้รู้สึกว่าโดนแบบมันทำให้ว่ารู้สึกว่าพ่อของน้องมังกรทองเนี่ยไว้น้องมังกรทองจนแบบน้องมังกรทองขาดความพยายามที่จะฟาร์มเองนะครับคือในกรณีที่แบบไม่ได้โดนแฮ็กนะครับก็คือขาดความพยายามนะครับเนื่องจากพ่อของน้องมังกรทองเนี่ยอวยจนเกินไปนะครับก็คือเป็นคนดังอ่ะเออไปขอรหัสโอเคได้รหัสมาไม่ต้องฟาร์มเองข้อที่แปดนะครับผมไปโรงเรียนยังลงคลิป เออประเด็นนี้เหมือนกับประเด็นที่หกนะครับแต่เจาะลึกมากขึ้นก็คือ มันเหมือนกับประเด็นที่หกนะครับที่ลงคลิปบ่อยเกินไปและลงไปเรื่อยนะครับประเด็นนี้ก็คือ ไปโรงเรียนยังลงคลิปอ่ะทุกคนคิดดูอ่าลงคลิปพอมันขึ้นคลิปมันขึ้นฟีดนะครับ คนที่เห็นก็จะรู้สึกว่ากูไม่อยากรู้กูไม่อยากรู้ จะไปโรงเรียนก็ไปดิกูไม่อยากรู้อ่ะเออ จนเกิดเป็นความรำคาญจะเกิดเป็นความเกลียดนะครับก็จะประมาณนี้ครับเหตุผลที่คนเกลียดน้องมังกรทองบุรีรัมย์ราชาฟีนฟานนะครับที่ผมรวบรวมมาถ้าตกลงอะไรไปก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำเหตุผลที่ทำให้คนชอบน้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับผม